มาจ้า มื้อนี้เหมียวได้กับข้าว เอ่อ ไปซุปเปอร์มาร์เก็ตมาแหมจ้า ไป ICA มา ก็เลยได้ไส้กรอกหมูป่าจ้า อันนี้เอามาเฮ็ดกินแล้วจ้า แซ่บอีหลีจ้า ทอดกินเป็นกับแกล้ม ทอดกินกับข้าวเหนียวกับแจ่ว หรือว่าสิเอามา เอ่อ ทอด หรือว่ามาผัด เอามายำจั่งซี้ก็ได้คือกันจ้า แล้วแต่บางคนจะดัดแปลงเนาะจ้า โอเคจ้ะ ยี่ห้อนี้เนาะจ้านี่ ยี่ห้อนี้รีบาเรน นี่จ้ะ เบิ่งชัดๆเด้อจ้าเด้อ Vildsvins korv เป็นไส้กรอกหมูป่าจ้า มีส่วนผสมของ เอ่อ พริกไทยดำแล้วก็กระเทียมจ้า นี่เด้อจ้า เดี๋ยวแม่สิเอาให้เบิ่ง <coughs> ส่วนประกอบจ้า นี่เลย มีเนื้อหมู อ่า แล้วก็มี เอ่อ หมูป่า แล้วก็มีไขมัน แล้วก็มีเกลือ มีกระเทียม มี เอ่อ เครื่องปรุงของเขาล่ะจ้า แซ่บอีหลีจ้า กับแพ็คใหญ่อยู่เดะ ถึงน้ำหนักเขาสิน้อย สองร้อยยี่สิบห้ากรัม แต่ว่าคุ้มจ้า อ่า ถ้าเกิดว่าสิเอาเป็นอาหารเช้าเนาะ อั่น สามคอลอนี่ก็ โอ๊ย ได้อาหารเช้าสามมื้ออยู่เดะจ้ะ แม่ซื้อมาสองแพ็ค อันนี้รอบที่สองแล้วจ้ะนี่ ที่ซื้อมาเฮ็ดกับข้าว มื้อแลงแม่สิทอดกิน เอ่อ กับนึ่งข้าวเหนียวจ้ะ แล้วก็สิตำแจ่ว ลวกผักจ้ะ นี่เนาะ ร้านที่เหมียวไปซื้อมาก็คือ ICA แหมจ้ะ แต่เหมียวคิดว่า เอ่อ ไส้กรอกยี่ห้อนี้เนาะจ้ะเนาะ หรือว่าบริษัทนี้นี่ คือสิมีขายอยู่ในซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปคือกันจ้ะ ลองไปหามาซิมลองทานเบิ่งเด้อจ้าเด้อ อ่า รับรองว่าแซ่บอีหลีจ้ะ นี่บ่ได้ขี้ร้ายเลยล่ะจ้ะนี่ แพ็คหนึ่งกะสี่สิบสามโครนจ้ะ บ่แพงดอก ลองเบิ่งเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาจ้ามากินข้าวนำกัน อืม อืม จ้ำแจ่ว มื้อนี้ได้ข้าวเหนียวจ้า อืม นึ่งข้าวเหนียวสุกใหม่ใหม่ แจ่วพริกผง ลวกบรอกโคลีจ้า แล้วก็มีทอดไส้กรอกหมูป่า บ่ได้มาจากร้าน ICA จ้า แซ่บ อืม ลองซื้อมาทานนะคะ ไส้กรอกหมูป่า อร่อยมากเลยค่ะ ห่อละสี่สิบสามคน อืม